เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Project One Piece นั่นเองนะผมซึ่งเป็น map เกี่ยวกับ One Piece ที่เอ่อผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเออผมไม่ผมไม่เคยเล่นนั่นเองนะก็วันนี้ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะผมไปเลยโอเคครับพอเราเข้าเกมมานะผมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะผมก็เออดูตัวละครดิ <laughs> นี่มันลูฟี่กับเอสนี่หว่าเออทำไมมันมาปนกันวะโอเคเดี๋ยวเรามา customize กันเลยดีกว่านะผมทรงผมนะครับผมผมก็จะเอาเป็นทรงอะไรดีวะทุกคนเออเออมันมีทรงหัวโล้นไหม <laughs> โอเค
A few moments later.
นี่เลยนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นเอ่อหมวกนะเราจะใส่หมวกหรือใส่แว่นไหมนะครับผมก็จะไม่ใส่ดีกว่านะครับโอเคต่อมาก็จะเป็นอะไรวะเออหมวกกับแว่นนั่นแหละไม่เป็นไรเราไม่ใส่นะครับก็โอเคเอาแค่นี้พอนะครับมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับโอเคพอเราเกิดมานะผมก็จะมีเพลงแล้วก็มีเอ่อ เอช พี มาหนึ่งร้อยยี่สิบนะผมแล้วก็มี combat เหมือนว่ากด M เพื่อเปิดไอ้พวกนี้นะผมเพื่อพวก stat พวกอะไรนี่นะครับผมโอเคผมกด M นะครับมาดู stat ผมสิตอนนี้มีเงินอยู่หนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็เลเวลหนึ่ง stat point มีอยู่สองผมจะอัพเป็น strength นะครับก็โอเคอัพเป็น strength ให้หมดเลย skill ก็ยังไม่มีนะครับโอเค shop อันนี้ยังไม่เท่าไหร่มาผมปิดเพลงเลยดีกว่าเพราะว่ามันเสียงดังนั่นเองโอเคบักกี้ก็จะขายเอ่ออะไรวะขายดาบเลย สองหมื่นห้าพัน โอ้ไม่เอาไม่เอานะครับเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเราหายตัวได้นะผมกด Q วิ่งไปแล้วกด Q เลยเหมือนเราหายตัวได้เลยนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรมาเราจะเอ่อไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะผมดูซิว่าตรงฟาร์มเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนี่มาตรงนี้มันจะเป็นนามิรับ quest อย่างนั้นเลยโอเคต้องฆ่าห้าตัวเลยนะครับทุกคนต้องฆ่าถึงห้าตัวเลยอย่างนั้นเลยโอเคทุบทุบทุบต่อยต่อยครับผมต่อยไปต่อยนี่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 โอเคได้มาหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ยฟาร์มง่ายอยู่แล้วเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ต่อยครับผมต่อยต่อยต่อย แต่สีของหลอดเลือดมันอาจจะกลมกลืนกันไปหน่อยนะผมคือเออมันคล้ายๆกันเลยอ่ะเออคือแบบมันมองไม่ออกว่าตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่คือตอนนี้ตายเลยอะนะตายโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันตายเพราะว่าสีหลอดเลือดมันคล้ายๆกันครับโอเคดูสิว่าพอเราตายมันจะเกิดที่ใดอ๋อเกิดที่เดิมที่เดิมอย่างนั้นเลยเดี๋ยวขอแดดไปก่อนแดดไปฆ่า เอ็น พี ซี ก่อนแล้วเสียงเพลงยังมาต่ออีกทุกคน <laughs> เพลงยังมาอีกโอเคปิดไปโอเคครับมา ฆ่าตัว เอ็น พี ซี ที่เราต่อยไว้ดีกว่าอ่าเหลือ เอช พี สิบเอ็ดแล้วครับต่อยนัดเดียวไปครับผมทีเดียวตายเลยทีเดียวโอเค ทุบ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 เฮ้ยทำไมตอนนี้มันเหมือนมันโหดโหดกว่าเดิมวะใช่หรือเปล่าเฮ้ยมันก็เหมือนเดิมแหละแต่ skin ทำไมมันไม่เหมือนเดิมวะเออทำไมมันเป็นตัวถอดเสื้อวะทุกคนไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ตีไปเลยตีเลยตี ตีไปชกไปโอเคเหมือนเลเวลผมจะ up แล้วนะครับมาดูที่ stat กันดีกว่าโอ้ได้มาตั้งแปด point นะครับผมผมจะ up เป็น strength รัวเลยนะครับเพราะว่าเออผมต้องการ damage ในการโจมตีนั่นเองเราจะได้แบบฟาร์มง่ายๆหน่อยนะครับโอเคอุ้ยเราไปชมเกาะกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบข้าวเป็นอะไรอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านของดาดันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นบ้านอะไรไม่รู้นะครับก็ลอง double click อ๋อเอ้ย double อ่า space bar ก็จะเป็นการเออเฮ้ยผมเข้ามาในบ้านได้ว่ะทุกคนก็จะเป็นการกระโดดนะผมกระโดดซี่เอ่อสูงๆนะครับโอเคเขาได้แค่ตรงกลางเนาะข้าวตรงนี้ก็ทะลุได้อ่าเฮ้ยดีเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนตรงนี้ก็จะเป็นกังหันลมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกังหันลมนะเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดขึ้นเออเกาะไม่มีอะไรมากนะโอ้ตรงนั้นเป็นเกาะลอยฟ้านะครับก็มีเกาะรอบๆนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะโอเคเหมือนแบบเอ่อที่ spawn เรือมันอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงทุกคนที่ spawn เรืออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าราคา spawn มันยังไงนะครับก็ตอนนี้ดูเงินเราก่อนมีอยู่โอ้ยสี่พันเลยอะทำไมมันเยอะขนาดนี้วะทีแรกยังมีอยู่ร้อยเดียวเองทีมันมีเรือฟรีกับเรือห้าพันนะครับผมมาสัมผัสที่เรือฟรีดิเรือฟรีครับโอ้ เรือฟรีจะเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยเรือเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะทุกคนอืมถือว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อดีกว่านะเพราะว่าเหมือนว่าเออเลเวลเรามันยังไม่เยอะนะเราจะไปเกาะอื่นไม่ได้เดี๋ยวตายเอานะครับไปฟาร์มเกาะอื่นไม่ได้เดี๋ยวตายแต่ตอนนี้ทำไมเออเวลามัน dash เนี่ยทำไมมันหายตัวไปเลยวะมันเป็นอะไรที่เท่ไปเลยนะแต่มันแบบเออไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมลองกระโดดแล้ว dash ดูนะครับว่ามันจะไกลหรือเปล่านะกระโดด dash เออไม่ไกลเท่าไหร่ฮะโอเคไม่เป็นไรมารับ quest ดีกว่านะผม quest หนึ่งน่าจะได้ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับก็เฮ้ยก็ได้เยอะอยู่นะโอเคผมต่อยอุ้ยผมต่อยแรงมากเลยนะผม up stat แล้วมันแรงมากเลยมาต่อยตัวนี้ดีกว่าเหมือนตัวนี้จะเป็นหัวหน้าหรือเปล่าหรือมันเป็นแบบเออเป็นแบบทำไมมันเป็นอ่ะตัวถอดเสื้อวะเออมันเก่งขึ้นเลยยังไงไม่รู้นะครับต่อยไปดีกว่า ตึ๊บตึ๊บไปมันก็มันก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรนะแต่มันเป็น skin เฉยๆนะเออมันก็เหมือนเหมือนเดิมแหละเออก็ต่อยก็ได้เอ่อ quest bandit เหมือนเดิมนะต่อยไปนี่นี่เฮ้ยบอลเลเวลผมจะเลื่อนอีกแล้ววะ quest นี้เลเวลไม่เลื่อนเฉยโอเคได้ point มาสี่ point ก็ up ไปที่เอ่อ strength เลยนะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อ map นี้เนี่ยผลไม้ปีศาจเนี่ยมันหายังไงมัน drop ยังไงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะเออลองส่องดูแถวนี้เผื่อมันมีผล drop เราจะได้ไปเอาทันทีนะเหมือนจะไม่มีนะครับก็ shop มีอะไรบ้างวะ มี random ผลด้วยใช่ไหม อ๋อนี่ไง devil fruit หนึ่งพัน Robux ก็มันแพงจังเลยอ่ะไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะแพงเกินเฮ้ยนี่ไง quest bandit มันจะสุ่มเงินนะครับเฮ้ยมันสุ่มเงินด้วยนะครับเฮ้ยเราก็เอาแบบ quest ที่แบบมีเงินเยอะๆนะเออเราค่อยรับนะครับโอเค ถ้าเงินน้อยไม่รับหรอกเสียเวลานะครับ ตีตีตีไปตึ๊บตึ๊บตึ๊บถ้าจะสู้ได้ทั้งหมดเลยครับตอนนี้คือ สู้ง่ายมากเลยนะ สู้ไม่ยากเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน โอ้โห แต่ก็ตายเหมือนเดิม หลอดเลือดมันมองไม่เห็นนะมันไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ เออ มันไม่เห็นน่ะ มันแบบกลมกลืนไปเลยอ่ะ เออ โอเค วิ่งไปดีกว่า วิ่งได้ไหมโอ้ กด อ๋อ วิ่งได้อ่ะ กดอ่าตัวนี้นะครับผม วิ่งในการกด control เสียงเพลงมาแทรกอีกละ ไม่ได้เลย ต่อย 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 นี่วิ่งไวเหมือนกันแล้วเนี่ย วิ่งไวเหมือนกันแล้วเนี่ย อ่า ต่อย ต่อย โอเค level up นะครับ โอ้ได้มาสี่ point เลยทีเดียว เออ map ก็ทำดีนะผม map ทำดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมกากเองแหละ เออ ก็ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงมีเท่านี้เนาะ ถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะผมสำหรับเอ่อ Project One Piece หรือเปล่า เออ ก็ประมาณนั้นเนาะก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเดียวแล้วผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ